จะเป็น โกดังค่ะ มีคอฟฟี่เซเว่น เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในนะคะด้านขวามือก็จะเป็นโกดัง ด้านซ้ายมือก็จะเป็นออฟฟิศและ มีโกดังด้วย พื้นที่ใหญ่ มีห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็น ออฟฟิศค่ะ นี่คือออฟฟิศ มีแอร์2ตัว แอร์ใหญ่กับแอร์เล็ก แล้วก็จะมีห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ น้ำด้านหลัง มีน้ำ มีซิงค์ แล้วก็ด้านข้าง นี่ก็จะเป็นโกดัง ยังไม่มีประตูนะคะ จะเป็นพื้นที่ทำงานได้เลย
อันนี้ประมาณ2 งาน
ด้านหลังก็จะมี พื้นที่ดิน มีห้องน้ำอยู่ด้านหลังอีกห้องหนึ่งนะคะ
เอ้ยมึงเข้าไปได้แล้วมึงไม่ต้องไปรุนแรงเดี๋ยวแขนพัง
นี่ก็จะเป็นโกดังข้างหลัง ต่อเชื่อมกันกับอีกด้านหนึ่งค่ะ เป็นโกดัง ยาวไปจนถึงด้านข้างนู้น มีแทงน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นแทงน้ำ ทะลุถึงกัน